น้องต้อมน้องต้อมเรียกผิดเรียกผิดเรียกเป็นต้น <laughs> น้องต้อม FC นิวซีแลนด์มาแล้วมาแล้ว อ่ะอันนี้ของต้อมนะครับ แยกเป็น5กับ9นะครับไปเดี๋ยวไหว้เจ้าที่มาได้ไปต่ายถือให้ก่อนก็ได้มาตัวสมุดรับประกันเนี่ย
ก็ฝั่งไหน
9ฝั่งซ้ายครับ ของต้อม9หรือ5
ครับผม
ฝั่งซ้ายครับผมของคุณแม่ฝั่งขวานะครับ
นั่งลำบากนั่งลำบาก
ครับ ครับผมและอ๋อครับอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่จ๋าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วทีนี้เดี๋ยวต้อมพาแม่ไปรอพี่ต่ายที่รถเลยนะทีมงานทุกคนเลยไปรอที่รถเลยเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายรูปให้เพราะของเราคือเอกสารเซ็นเรียบร้อยหมดแล้วเหลือแค่ปล่อยอย่างเดียว
กระโดดทับเส้น
ได้ครับผม ต้อมพี่ต่ายฝากถือกุญแจไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ต่ายจะเอานั้น
ใหญ่ๆนะ
ครับผม เดี๋ยวพี่ต่ายรบกวนรอพี่ต่ายแป๊บนึงเพราะของเรายังไม่ได้เซ็นเอกสารเพราะอีกคันนึงก็เรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวปล่อยแค่อย่างเดียว อ้าวมาพร้อมแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวเอาโบวางก่อน ต้อมเอาโบปัดมาฝั่งนี้พี่ต่ายหน่อย อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ต่อไหม
เอาอาจารย์ไปไหนล่ะ อาจารย์ถ่ายรูปด้วยกันครับผม กี่คน2 4 5เดี๋ยวมายืนฝั่งนี้สัก3คนก็ได้เดี๋ยวของ ต้อมยืนตรงนี้ตรงนี้ ครับผมนี่แหละครับผม คุณแม่ยืนติดกับต้อมเลยครับ อีกคนหนึ่งครับขอตัวนี้อีกคนหนึ่งครับ
เออมา
โอเคเอานี้แหละนี่แหละ เดี๋ยวขยับนี้ให้โอ้สวยมากยืนแบบนี้แหละครับแบบนี้แหละ เดี๋ยวมองกล้องนะมองกล้องนะครับ1 2ครับ1 2 1 2กดไลค์ครับผม โอเคครับ1 2ครับ1 2ให้อินเตอร์มากเลยรูปนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะรออีกรูปนึง ก็พอดีของน้องสันติพงษ์ให้ถ่ายรูปอย่างเดียวน้องไม่กล้าให้ถ่ายวิดีโอ <laughs> อันนี้ใครจะเป็นคนไหว้ครับ นี่ รวยรวยเฮงเฮงนะครับคุณแม่จ๋าโอ้มีลูกทั้งหล่อทั้งเก่งหาเงินก็เก่งหน้าตาก็ดีโอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้แม่ฝั่งนี้ครับผม ตัวรีโมทของต้อมเคยใช้ไหมครับ ตัวรีโมทกดเปิดปิดมันจะมีตัวนี้ด้วยนี่ ครับโอเคครับผม <laughs> เป็นไงแม็กเลือกเองถูกใจเฮ้ยแต่ว่าสวยจริงๆอะเนาะ รีบทำเด้อ เดี๋ยวแม่นั่งในรถเลยนะครับเดี๋ยวผมไปรอถ่ายฝั่งโน้นให้ อันนี้ลูกค้าจะรับโลกคันรับเลิก 9:09 นะหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือแม่จ๋าแม่อธิษฐานเลยนะครับขอพรเลยนะครับ ก็60 ล้านงวดต่อไปก็ว่ากันไป ต้อมพี่ไต่เอาสร้างรูปในอัลบั้มอะไรให้แล้วเห็นยัง เออใช่ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวไอ้รูปรับมอบเดี๋ยวพี่ต่ายส่งให้อีกทีหนึ่งครับผม ของใครท่าน ลุงวิโรจน์ของใคร อ๋อครับผม ครับถ้าเรียบร้อยแล้วของแม่ก็ที่เป็นพวงมาลัยที่เป็นตูดรูปและตายออกให้นะครับ แล้วก็ที่เป็นช่อของคุณแม่ก็วางไว้ตรงนี้ครับเนี่ย วันนี้ใส่เสื้อสวยมากเลย เข้ากับดอกดาวเรืองเลยแม่
ลูกชายบอกว่า เออลูกชายบอกว่าอะไรเสื้อก็เหลืองกางเกงก็เหลือง
นี่แหละนี่แหละนะครับ
เออ มันไม่เหลืองแต่นี้แล้วลูกรองเท้าก็เหลืองเลย
<laughs> โอเคและอันนี้ของแม่เอาแขวนตรงนี้ครับเนี่ย
อืม ลูกบอกว่าแม่ทำไมใส่กางเกงลุงลัง
นี่เรียบร้อย
ไปไปไปค้ำไปคูณอยู่บ้านเด้อ
ไป ต้อมแล้วทีนี้ใครขับคันนี้ครับ
ลูก
ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวพี่ต่ายแนะนำการใช้อุปกรณ์เบื้องต้นให้นิดหนึ่ง ครับ อาจารย์เดี๋ยวผมแนะนำพวกระบบเกียร์ระบบอะไรให้นิดหนึ่งครับผม เนี่ยถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังก็คือกล้องมันจะทำงาน
อ๋อแสดงว่าเกียร์ถอยหลังขึ้นบนเนาะ
ใช่ครับเกียร์หนึ่งก็ขึ้นบนเหมือนกันแต่ว่าเราต้องกดวงแหวนก่อน อาจารย์ลองเข้าเกียร์หนึ่งดูก็ได้ครับเวลาจะออกก็คือดีดออกได้เลยครับ
อันนี้เกียร์
เกียร์หนึ่งครับ เกียร์สองคือเวลาเข้าเกียร์ เรากดวงแหวนตัวนี้เฉพาะเราเข้าเกียร์ถอยหลังเท่านั้น
อ๋อ อ๋อ
ครับ
แสดงว่านอกนั้นก็คือ
ก็นอกนั้นคือเราก็เข้าปกติเลย แล้วมันจะตรงเกียร์หนึ่งสุดครับดันไปฝั่งนู้นให้สุดครับเวลาจอดอาจารย์ก็ดีดออกได้เลยครับ ถ้าเดาไม่ผิดเดี๋ยวจะมีการเถียงเรื่องทิศกัน ตรงนะครับอาจารย์ตะวันตกแล้วก็เฉียงเหนือฝั่งนู้น
โอเคครับ
แล้วก็พอถึงเวลาอาจารย์ออกประตูฝั่งนู้นได้เลยเดี๋ยวผมไปเคลียร์ประตูฝั่งนู้นรอ
อันนู้นเลย
ครับแล้วก็เลี้ยวขวาเนี่ยมันจะเลาะกำแพงไปออกถนนใหญ่ได้เลยครับผม โอ้สวยจริงๆ อาจารย์ครับอาจารย์ก็ตีโค้งนิดนึงนะครับ
ครับผม
แต่ว่าผมเปิดประตูไว้กว้างอยู่ ครับ ต้อมขอบคุณนะครับรวยๆเฮงๆนะครับผมขอบคุณนะครับ
โอ้ยกลับมากลับมา
กันศาสตร์พี่ต่ายใส่ไว้ท้ายรถตรงเบาะนั่งข้างหลังนะ
แล้วเรื่อง ทะเบียนจะส่งไปทีหลังนะ
ทะเบียนใช่ครับเดี๋ยวพี่ต่ายส่งให้ทีหลัง เพราะของต้อมนี่คือ2 เดือนกลับใช่ไหม
ใช่
ครับผม
แต่ป้ายดำนี่เราได้วันไหน
ป้ายดำประมาณเดือนหนึ่งครับอาจารย์
เดือนหนึ่ง
ครับไม่นานครับ
ถ้างั้นก็ไม่ต้องเอาป้ายแดงนะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้ารอเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอีกเอานั่นเลยดีกว่า
เพราะว่าเราไม่ได้เดินทางไปไหนมา
ครับ ต้อมอย่าลืมเรื่องใบขับขี่ให้เรียบร้อยนะทำให้เรียบร้อย
เนาะ
ถ้ามีอะไรผมติดต่อไปที่
ได้ครับ มีอะไรก็โทรมาเลย ต้อมเอาเลิกกี่โมง9:09หรือ9 โมงตรง
9:09
9:09ได้ครับยังมีเวลายังมีเวลา โอ้โหเราฟ้าครึ้มเลยแหละ ลูกค้าได้เลิก9:09ของพี่อาทิตย์นี่ มาแล้วแหละ พอเห็นอยู่ที่รถละ เสื้อแดงๆ ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ <laughs> หาเงินเก่งๆคนนี้ อันนี้ได้นะมันไม่ขูดไม่ขูดเพราะมันโหลดแค่หน้า2หลัง3เอง ขอบคุณนะครับ ได้ เนี่ยแต่คันนี้ ไม่ขูดหรอกไม่ขูดหรอก ไอ้เกือบ ไปเดี๋ยวไปดูลูกค้าอีกรายหนึ่งก่อน โอ้มันคือหนักซะละ